สวัสดีค่ะพบกับน้ำผึ้งในรายการ MorningTips นะคะ วันนี้น้ำผึ้งมีเมนูเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนักค่ะ อกไก่นุ่มบาร์บีคิวนะคะ ส่วนผสมจะมีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการที่ว่าเราเตรียมน้ำอุ่นมานะคะ ใส่เกลือป่นนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ อกไก่นะคะเลาะหนังแช่ทิ้งไว้ 15-20 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำอกไก่มาซับด้วยกระดาษให้แห้งค่ะ เอาน้ำมันมะกอกทาอกไก่ให้ทั่วค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ พักอกไก่วางไว้ที่จานตรงนี้ทำเครื่องปรุงนิดนึงค่ะ เริ่มจากผงกระเทียมผึ้งหลวงนะคะผงบาร์บีคิวผึ้งหลวงนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปนะคะ ตามด้วยพริกไทยดำตราผึ้งหลวงนะคะ พริกไทยดำจะหอมนะคะ ใส่ให้หมดเลยก็ได้ค่ะ ใส่เกลือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คนค่ะ ให้เข้ากัน ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ โรยที่อกไก่เคล้าทีละด้านค่ะ พักทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก 15 นาที ย่างบนกระทะค่ะ น้ำมัน olive oil นะคะ ลงกระทะได้เลยค่ะ หอมมากค่ะ เอาออกไปจัดจานนะคะ อกไก่นุ่มบาร์บีคิวนะคะ วันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วน้ำผึ้งต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องเทศไทยตราผึ้งหลวง